ลัคนาราศีกันย์ ในช่วงเดือนตุลาคมการที่หยิบจับทำอะไรใหม่ๆการที่แก้ไขปัญหาการที่จะบุกเบิกสิ่งต่างๆนะครับมีมุมที่ดีสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วง 1-15 ตุลาคมดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับช่วงนี้คุณจะคิดไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับปัญญาของคุณเนี่ยจะสามารถทิ่มแทงกับสิ่งต่างๆได้ดี นะครับมีโอกาสดีๆในเชิงของการสังเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลวางแผนวิมังสานะครับการทบทวนตัวเองนะครับการสร้างสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองนั้นนะครับมีความสำเร็จ ดาวประจำตัวเนี่ยนะครับโคจรค่อนข้างที่จะโดดเด่น นั่นหมายถึงว่ากิจกรรมที่คุณจะดำเนินจะก่อต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดียังมีความน่าเชื่อถือมีเครดิต นะครับดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้นั้นนะครับคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินคุณมีเหตุการณ์ให้คิดเรื่องเงินคุณมีเหตุการณ์ให้จัดการเรื่องเงินนะครับบางท่านมีเหตุการณ์ให้เหนื่อยเรื่องเงินพยายามสร้างเงินนะครับพยายามก่อเงิน นะครับในดวงชะตาแล้วยังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับคุณจะมีการเดินทางไกล แบบคาดไม่ถึงถ้าไม่ได้วางแผนก็จะมีการเดินทางไกลแบบคาดไม่ถึง ระวังการเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นกับในวิถีดวงชะตา นะครับบางท่านนั้นจะเกิดเรื่องแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะมีเรื่องลับๆมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นมีเรื่องให้คุณบอกใครให้ล่วงรู้ไม่ได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องระวังอารมณ์จะร้อนขึ้นนะครับมีเรื่องให้ใจเล่าร้อนรุ่มร้อนนะครับ เหตุแห่งการปะทะนั้นเกิดขึ้นกับคุณได้ตลอดการเฉี่ยวชนการเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำเกิดบาดแผลถ้าท่านใดมีแผนผ่าเจาะทำฟันนะครับหรือว่า บริจาคเลือดอย่างเงี้ย จะแก้เคล็ดดวงชะตาถ้าไม่เช่นนั้นคุณจะต้องระวังการขับรถกล้ามเนื้ออักเสบ หรือสัตว์ขีดข่วนเกิดบาดแผลในร่างกายได้ นะครับระวังไมเกรนสายตาอะไรอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นด้วยนะครับ ดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับในดวงชะตาของคุณ นะครับ จะมีของใช้ส่วนตัวนั้นหายหรือหายากหาไม่เจอของใช้ภายในบ้านของใช้ส่วนตัวเนี่ยหายาก นะครับในด้านของการเงิน นะครับการเงินการทองบางท่านจะ ดวงบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณเสียรายได้บางอย่างเสียเงินบางอย่างไปนะครับแบบคาดไม่ถึงแบบไม่ได้วางแผนไว้ นะครับนะในดวงในช่วง 1-15 เนี่ยนะครับระวังรายจ่ายแปลกๆนะครับหรือระวัง นะควบคุมให้ดีกันแล้วกันรายจ่ายเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงเข้ามามันรวมกระทั่งมันแปลว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณใช้จ่ายเงินไปแบบลับๆนะครับหรือใช้จ่ายเงินบางอย่างไปแบบไม่เปิดเผยโดยบอกใครให้ล่วงรู้ไม่ได้นะครับหรือคุณได้เงินแปลกๆคุณได้เงินลับๆมาคุณได้เงินบางอย่างมาแล้วคุณไม่ได้บอกใครนะครับแม้กระทั่งมันแปลว่านะครับในดวงชะตาเนี่ย ท่านใดที่มีรายได้แปลกๆรายได้ที่แบบไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมเนี่ยจะเป็นไปในทางที่ดี แต่การเงินการทองผมดูแล้วนั้นนะครับมีมุมที่จะดีขึ้นแน่นอนในช่วง นะครับกลางเดือนเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับจะรอหยิบจับอะไรต่างๆนะครับดำเนินได้เลยนะครับเพราะดาวการงานดาวสติปัญญาโคจรโดดเด่น ดาวยังบอกอย่างหนึ่งว่าจะมีเรื่องให้คุณโต้แย้งขัดแย้งวิวาทะโดยเฉพาะท่านใดที่ติดต่อกับคนตลอดนะครับต้องระวังคำพูดการติดต่อให้ดี นะครับจะเป็นภัยมาให้คุณนะการโต้แย้งอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นได้หรือกระทั่งแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัว นะครับ ดวงบอกว่านั้นนะครับในดวงชะตาเนี่ยคุณจะได้พบปะสังคมมากขึ้นนะครับคุณจะได้เจอนะได้เจอสังคมได้เข้าสังคมได้มีงานเลี้ยงพิธีกรรมบางอย่างหรือมีข่าวคราวของเพื่อนฝูงบางคนนะครับ เข้ามานะครับหรือเพื่อนฝูงบางคนมาปรึกษาคุณ ในเรื่องของเพศตรงข้าม ในเรื่องของหุ้นส่วน นะครับเพื่อนมา ติดต่อเข้ามาเพื่อให้ช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างนะครับหรือติดต่อเข้ามาปรึกษาในเรื่องของแฟนคนรักของเขาหรือติดต่อเข้ามาปรึกษาในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆนะครับหรือเรื่องงานของเขาก็ได้นะครับอันนี้คือในดาวนะครับ ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ ในด้านของการงานท่านใดที่ทำงานติดต่อเจรจานะครับทำงานออนไลน์ หรือทำงานอะไรต่างๆที่มีการพูดคุยเจรจาต่อรองนะครับงานด้านวิชาการทุกรูปแบบงานด้านสุขภาพนะครับต่างๆงานด้านครูอาจารย์นะครับยังไปได้มีความน่าเชื่อถือมีเครดิตเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีกันนั้นที่จับงานอะไรต่างๆคือจริงๆแล้วเนี่ยดวงเนี่ย บอกว่านะครับราหูนี่ยกออกไปแล้วการงานของคุณจะเป็นไปในทางที่ดี นะครับตั้งแต่นี้ไปเลยนะครับจะหยิบจับอะไรหรือว่าถ้ามีอุปสรรคใดๆล่าสุดในเดือนที่แล้วมันก็จะ คลี่คลายไปในทางที่ดีมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ในการที่จะมีสติปัญญาในการพิจารณางานนะครับต่อยอดงานหรือสร้างความถนัดต่างๆนะครับให้เกิดขึ้น ดาวประจำตัวยังโคจรโดดเด่นนะครับ นะทำมุมเป็น4กับดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะผลิดอกออกผลหรือสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตนั้นมีมุมที่ดีแน่นอนนับตั้งแต่นี้ไปเลยนะครับนะอุปสรรคต่างๆจะเริ่มลดน้อยถอยลงนะครับ บางท่านจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายหรือมีเรื่องจุกจิกท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอาจจะมีเรื่องจุกจิก นะครับหรือท่านใดที่ติดต่อกับต่างชาติจะมีเรื่องจุกจิกบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับหรือว่ามันแปลว่าท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศมีเรื่องจุกจิกใจบ้าง นะครับในดาวแล้วยังเอื้อให้ในดวงชะตานั้นนะครับคุณจะมีเรื่อง ให้ใส่อารมณ์ออกไป นะครับนะคุณจะต้องระวังอารมณ์คุณให้ดีคุณมีเหตุการณ์อาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณใส่อารมณ์เร่าร้อนนะครับใส่ผู้อื่นได้ง่ายในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์ของคุณให้มาก แล้วในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ยังเอื้อให้นะครับเอื้อให้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันบางท่านอาจจะมี การได้เสพองค์ความรู้มากขึ้นเสพข้อมูลข่าวสารมากขึ้นบางท่านคุณจะได้ เอกสารให้ได้จัดการหรือคุณจะได้อ่านมากขึ้นได้เขียนมากขึ้นนะครับ นะได้พบเจอผู้รู้นะครับพบเจอผู้ที่มีองค์ความรู้มากมายนะครับ นั่นก็จะเป็นลักษณะนั้นในด้านของความรักชาวลัคนาราศีกันนะครับอาจจะมีเพื่อนของเพื่อนมาจีบหรือมีพ่อม่ายมีต่างชาติต่างภาษาหรือมีคนของคนอื่นมาชอบ ท่านใดที่มีคู่นะครับท่านใดที่มีคู่เนี่ยนะครับ ความรักของคุณจะพัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับนะในดวงในดาวเนี่ยนะบางท่านเนี่ย ที่มีคู่คบหามายาวนานในดาวคู่ยังโคจรโดดเด่นอยู่นั่นหมายถึงว่าความรักของคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้น นะครับบางท่านจะมีรักต่างอายุนะครับ หรือมีเด็กมาชอบนะครับ นะหรือว่ามันแปลว่ารักต่างอายุหมายถึงว่าห่างคุณเยอะนะครับไปในทางมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งมันแปลว่านะครับคุณอาจจะอยู่กับแฟนเหมือนเพื่อนนะครับมากกว่าก็ได้นะครับ มันแปลว่ามีคนแก่มาชอบคุณด้วยนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับเพราะว่าดวงในเนื้อหอมมากนะครับคุณจะได้เครื่องประดับได้เสื้อผ้าใหม่นะครับ หรือได้แต่งตัวให้ดูดีมากขึ้นได้ทรงผมใหม่นะครับ นะหรือได้ ลาภปากมีคนมาเลี้ยงข้าวอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือภาษาดวงดาววันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ